รัศมีออกไป ถึงทั่วตึกนะ
ครับครับเป็นแสงทองเป็นรัศมีออกไปทั่วตึกเลย ครับ
ขยายไปเรื่อยๆ
ครับครับก็คุณหมอรับได้อยู่แล้วนะฮะเป็นแสงที่พระเจ้าเป็นความโปรดปรานที่พระเจ้าใส่ลงมา
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ครับ ครับ ตอนนี้คุณหมอรู้สึกยังไงครับ มีสันติสุข
ผมรู้สึกว่ามัน เซลล์ผมมันถูกฟอก
กำลังฟอกเซลล์ให้คุณหมออยู่
ครับ
ครับโอเคขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ไอ้อัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดกับคุณหมอ
ทั่วไปหมดเลย
ครับ ครับ
ออกไปถึงถนนนะ
ครับครับ
เต็มท้องฟ้า
ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับคุณหมอสำหรับความโปรดปราน หมอมีอะไรจะขอพระเจ้าคุณหมอขอเลยนะครับด้วย ในขณะที่มีการเจิมอย่างนี้